มาดูวิธีการเพาะต้นอ่อนทานตะวันไว้กินเองหรือว่าทำขายก็ได้นะครับ เนี่ยก่อนอื่นเลยนะครับเราก็นำเป็นถาดไดโซมานะครับ จากนั้นเราก็ใส่เป็นขุยมะพร้าว ใส่ขุยมะพร้าวนี่ปริมาณของขุยมะพร้าวจะใส่จะอยู่ที่นะครับ มันจะมีเส้นแรกนะครับ เอาแค่นั้นพอไม่ต้องใส่เยอะ นะครับ จากนั้นเราก็ทำการรดน้ำ พอหมาดๆนะครับ จากนั้นก็นำเมล็ดทานตะวันนะครับที่เราแช่น้ำไว้1คืนนะครับนี่ แช่น้ำไว้แล้ว1คืน แล้วก็มาทำการ โรยนะครับอย่าให้มันทับกันนะครับโรยไปเลย หลังจากที่เราทำการโรยเมล็ดเสร็จแล้วนะครับเราก็รดน้ำอีกนิดหน่อยนะครับ พอเราโรยเมล็ดเสร็จนะครับเราก็ทำการเอาถุงพลาสติกนะครับมาปิดไว้นะครับ แล้วก็ใช้ถาดไดโซอีกอันหนึ่งนะครับ ทับไว้เลย แล้วผมก็จะใช้เป็นอิฐบล็อก ทับไว้อีกรอบหนึ่งนะครับตอนนี้ก็รอมาดูตอนที่เขางอกเลยนะครับ หลังจากที่เราเพาะไว้2วันแล้วนะครับเราก็ทำการเปิดพลาสติกออกจากนั้นนะครับเราก็ทำการเติมปุ๋ย AB ส่วนอัตราการใช้นะครับก็จะใช้เป็นครึ่งถ้วยตวงนะครับหรือว่า3 cc ต่อน้ำ1ลิตรซึ่งระดับน้ำนะครับจะแตะที่ก้นถาดไดโซพอดีนะครับอย่าให้เกินนั้นนะครับ จากนั้นเราก็นำถาดเพาะนะครับมาวางได้เลย เสร็จแล้วเราก็นำถาดเปล่าอีกถาดหนึ่งมาวางซ้อนแบบนี้ได้เลย พอวันที่4ถึงวันที่5เราก็ทำการพลิกถาดอีกถาดหนึ่งนะครับคว่ำไว้เพื่อทำการพรางแสงไว้ พอถึงวันที่6เราก็ทำการเปิดถาดที่เราประกบไว้ออกนะครับหลังจากนั้นเราก็ปล่อยไว้แบบนี้เลย พอครบ7วันตอนนี้เราก็สามารถเก็บผลผลิตได้แล้วนะครับ และนี่นะครับก็คือต้นอ่อนทานตะวันนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะปลูกอยากจะเพาะดูบ้างนะครับก็ดูคลิปแล้วก็สามารถทำตามได้เลยนะครับ